สาเหตุที่ไม่มีความสุข เพราะยังทำแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ ครูเจอเยอะมากค่ะ ในวันที่ครูก่อนที่จะเปลี่ยนชีวิตนะเหลือเงินติดตัว ยี่สิบ บาทโดยเฉพาะตัวเองก่อน ครูจะขี้หงุดหงิด เห็นอะไรก็หงุดหงิดไปหมด คนนี้พูดหนึ่งนาที เยินเยอะ ยืดยาว นาน น่าเบื่อ น่ารำคาญ หงุดหงิด ปี๊ดเก่ง นินทาเก่ง เห็นอะไรก็นินทาไปหมดค่ะ เห็นคนรวยก็เบะปากอีอวดรวย เห็นคนสวยก็ทำเป็นสวยศัลยกรรม ไม่เคยมองทุกอย่างดีเลย แล้วจะมีความสุขได้อย่างไร เมื่อมันเป็นแบบนี้ ขี้นินทา ขี้บ่น ขี้หงุดหงิด ขี้โมโห ขี้เกียจค่ะ ความสุขจะเกิดได้ไงคะ ในเมื่อความสุขในตัวเองยังทำไม่ได้เลย เห็นอะไรยังมองบวกไม่ได้เลย เห็นอะไรยังตีความหมายให้มันสุขไม่ได้เลย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ดึงดูดแต่เรื่องราวลบๆเข้ามา ครูเป็นคนหนึ่งที่เหลือ ยี่สิบ บาท สาม เดือนปลดหนี้ สิบ ล้าน นะ ห้า เดือนซื้อบ้านเงินสด เจ็ด เดือนนำพาธุรกิจนะคะ ก้าวกระโดดไปทั่วโลกได้อย่างไรจบแค่มหก เพราะคิดดีอารมณ์ดีไง ก็เลยเปลี่ยน